Construction Waste Management นวัตกรรมการบริหารจัดการวัสดุเหลือใช้ ภายในไซต์งานก่อสร้างแบบครบวงจร ปัจจุบันทั่วโลกได้ตระหนักถึงปัญหาโลกร้อนกันเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากผลการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ 26 หรือ COP26 โดยทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยได้ให้คำมั่นสัญญาในการช่วยแก้ไขปัญหานี้ร่วมกัน ในประเทศไทยโดยเฉพาะในไซต์งานก่อสร้างก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาดังกล่าว เช่น การกำจัดเศษวัสดุที่เหลือใช้ผิดวิธีก็ส่งผลต่อปัญหาโลกร้อนได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการนำไปฝังกลบหรือนำไปเผารวมแบบไม่มีการคัดแยก ซึ่งเศษวัสดุบางอย่างสามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ CPAC Green Solution ผู้พัฒนาโซลูชันด้านการก่อสร้าง เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ภายในโครงการงานก่อสร้างแบบครบวงจร Construction Waste Management โดยเริ่มที่เศษหัวเสาเข็ม ซึ่งคิดเป็น 35% ของวัสดุเหลือใช้ทั้งหมดภายในโครงการ เพื่อมุ่งสู่การจัดการแบบ Zero Waste to Landfill Construction Waste Management ตัวช่วยในการบริหารจัดการเศษหัวเสาเข็มที่พัฒนาเป็นโมดูลต่างๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการลำเลียงออกจากไซต์ บดย่อย คัดแยก และนำเศษวัสดุเหล่านั้นกลับมาใช้ใหม่ ไม่ว่าจะนำมาทดแทนวัสดุรองพื้นทาง นำกลับมาเป็นส่วนผสมของพื้นผิวถนน หรือเป็นส่วนหนึ่งของวัสดุตกแต่งผิวอาคาร ผ่านการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเครื่องจักรและ Material ของ CPAC Green Solution มาใช้ในการพัฒนา จากความร่วมมือในหลาย ๆ ภาคส่วนผ่านโครงการต่างๆ เช่น 1. โครงการ One Bangkok 2. โครงการเซ็นทรัลศรีราชาและเซ็นทรัลจันทบุรี 3. โครงการ The Forestier 4. โครงการ The Extro พญาไทรางน้ำ และอีกหลาย ๆ โครงการจากความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมการก่อสร้างของไทย นวัตกรรม CPAC Green Solution มุ่งมั่นที่จะยกระดับการทำงานในอุตสาหกรรมก่อสร้างในทุกโครงการ พร้อมทั้งยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างของประเทศ ควบคู่กับการบริหารการก่อสร้างแบบยั่งยืน ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน และการดำเนินงานธุรกิจตามแนวทาง ESG